มันงมแต่ไมได้มันงงนง่วงอีกกูเลยปกินเคยได้ไม่เค่เไปทางอื่นให้รายชือนัรี่าใครกลับ ยังไม่ถึงเลยอาต่อหาผ้าแดงไม่เจอนะผ้าแดงอยู่กันยี่ห้าสิบเมตรนะโยมนะเดินตามตรงเข้าไปอีกนะห้าสิบเมตรมีจุดบริการผ้าแดงอยู่กันยี่มีโต๊ะมีปากกาอยู่กันยีหมดใครจะไปทางร้านนะมีทางร้านอยู่ตรงที่ร้านขายน้ำมันนะที่เขียนว่าเจ็ดร้อยเมตรนะโยมนะ ตามคนที่ใดที่ไหวสังกฐานอุปถัมภ์อยากทำอากรรมอังฆาและเขาเข้าไปถวายเจ้าากคืนแผ่ผลดุเอกรและอุปถให้กับญามารุญญาอาญาวงศาขนายาและเจ้าที่จ้าธาเจ้าป่าและเจ้าเขากองุญทั้งสามนี้สาธคนวิชาได้เมื่ตามกระดับสัา 你只不糊带大讲。